ท่านวยโยค้าวัจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้พูดถึงนรกที่เรียกว่าเวจีมหานรกพูดมาพูดไปพูดมากเกินไปเลยทิ้งเรื่องสำคัญแี่เรื่องหนึ่งคือลักษณะที่อาการที่ตายไปตกนรกท่านบอกว่าทําบาปท่าไหน ต้องไปเสวยผลในบาปท่านั้นวันนี้ขอย้ำสักนิดหนึ่งนั่นก็คือว่ายางปทิวัตททาบาปในท่ายืนโดอท่าเดินด้วยถ้าก็เลยทางแข้งต่างขาทางแขนมันก็ท่ายืนมันก็ท่าชี้ฝางอำนาจสำหรับพระโกกาดิกะนั่งอยู่ในท่าที่เรียวเหยียดขาไปนิดหน่อยแล้วก็ตั้งเข่านิดหนึ่งเอามือรัดเขา่า ทูหอกตรึงอยู่ในลักษณะท่านั้นเพราะว่าพระโกกาลิกะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นลูกน้องของพระเทวทัตไม่ใช่เป็นผู้แสดงอำนาจด้วยตนเองเป็นเพียงวรรับบัญชาจากพระเทวทัตก็เลยอยู่ในลักษณะที่ท่านนั่งไม่ค่อยเรียบร้อย <c oughs> นี่สำหรับท่าของบุคคลทั่วข่าสัตว์ คือทุกหัวปลาบ้างสัตว์เล็กบ้งางทำกินเป็นอาหารก็ไปนอนถูกอาการตรึงอยู่หมดขยับเขยื่นไม่ได้มีสภาพเหมือนกันถูกไฟเผาทั้งหกทิศพอตรึงหมดแต่ว่ามีคอนไอ้เยาวคอนนี่มันตีอัตโนมัติตีหัวให้แตกเปรอะลงมาก็หัวแตกเลยกระจายหัวเกิดขึ้นมาใหม่มันก็ตีใหม่ ประเดี๋ยวเดียวหัวกเกิดขึ้นมาใหม่มันก็ตีใหม่ตีที่ไรหัวกระจายทุกทีอาการอย่างนี้ก่อนที่เขาจะตีสัตว์เขาจับสัตว์ให้นอนเสียก,ก่อนแล้วอีกลักษณะหนึ่งก็คือคนฆ่าหมูก่อนจะฆ่าเขาจับหมูนอนลงก่อนเขาก็ต้องนอนเหมือนกันแล้วก็ถูกขอกตึงทั้งหมดแล้วก็มีมีดตรอกมุดมีดใหญ่ เฉือนคอลึกลงไปประมาณครึ่งเล่มเฉือนอยู่อย่างนั้นแบบก็ลงเรื่อยเลื่อยไม้มีธรรมการอยู่อย่างนั้นจิงกว่าจะสิ้นกฎของกรรมนีม่ลักษณะอาการอย่างนี้ตามพระบาลีที่กล่าวว่าคนทําบาปในท่าไหนต้องไปสวยทุกเวทนาในท่านั้นแต่ความจรงิงไม่ใช่ท่าดีทำไม่ใช่ท่าที่กําลังจะทําเป็นท่าที่จับเขาเป็นผู้ถกกระทํา ในการแปลพระบาลีในด้านพระปริยัติท่านยังบอกว่าการปริยัติจะปฏิบัติไม่ยากัดกันเราปริยัติดูหนังสือไม่เข้าใจสําหรับฝ่ายนักปฏิบัติเขาเห็นมาเองเขาเข้าใจแต่ว่านักปฏิบัตินี้เขาต้องเลือกเหมือนกันเลือกได้เฉพาะพวกที่ได้ทิพย์กุญญาบ้างจะเฉพาะที่ได้พิญญาสมาบัติบ้าง หรือว่าได้ปัญญาเล็กที่เราเรียกว่ามาโนโมยิธิบางยังจะสาม,มารถติดตามคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระพูทมีพระพาเจ้าได้ในย้ำพระอเวจีมหานรกนิหต่อยเพราะว่าพูดทางไว้ต่อไปก็จะพูดถึงนรกบริวารคนนรกขุมใหญ่นรกหนึ่งขุมนรกใหญ่หนึ่งขุมมีบริวารสิบหกขุม ธอทิศลาศีขุมออกจากนรกขุมใหญ่แล้วต้องผ่านจะไปด้านไหนก็ตามต้องผ่านนรกปริวานสี่ขุมเหมือนกันหมดแต่อย่าลืมว่านรกทั้งสิบหกขุมทั้งสี่ทิศนี่มีลักษณะการลงโทษเหมือนกันเป็นการให้สัตว์ทั้งหลายที่ออกจากนรกขุมใหญ่ผ่านสี่ขุมแล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องเลี้ยวมาตกทั้งสิบหกขุม ด้วยความจริงแค่สี่ขุมก็อาการหนักอยู่แล้วองค์สมเด็จพระบพิตแก้วทรงตัดไว้อย่างนี้นี่ก็จะขอพูดย่อๆยเพื่อเป็นแนวทางสําหรับท่านทั้งหลายเวลาไปดูนรกจะได้รู้จักว่านรกนั้นมีอะไรอยู่บ้างไม่ใช่เดาทรงเดชองค์สมเด็จพระบรม,มโลกะเชฐ์ทรงตัดว่านรกทั้ง สิบหกขมนั้นมีชื่ออย่างนี้คือมีชื่อเหมือนกันบอกชื่อสี่ขมอุสุธรนรกท่านรวมเรียกว่าอุสุธนรกคือว่ารวมเรียกอุ่าอุสุธนรกพระว่านรกทั้งสี่ขมสิบหกขมเรียกชื่อเหมือนกันหมดเป็นชื่อล้าสนักงานใหญ่แต่กล่าวว่าอุสุธรนรกนี้ล้อมรอบเป็นบริวารของนรกขุมใหญ่แปดขมขุมและสิบหกขม เพราะฉะนั้นอุสุธนรกนี้จึงมีรวมกันอยู่หมดทั้งหมดทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบปขุมคือหนึ่งล้อมรอบฉันสันชีพร,ระนรกสิบหกขุมสองล้อมรอบกาลสุตตานรกสิบหกขุมสามล้อมรอบสังคาตานรกสิบหกขุมสี่ล้อมรอบโลรุวะมหานรกสิบหกขุมห้าล,ล้อมรอบมหาโลรุวะมหานรกสิบหกขุม หกรอมรอบตาปะมหานรกสิบหกขุมเจ็ดรอมรอบมหาตาปะมหานรกสิบหกขุมแปดรอมรอบเอเวจีมหานรกสิบหกขุมรวมเป็นอุสุตมนรกหนึ่งร้อยี่สิบแปดขุมแตงกล่าวต่อไปเพราะฉะนั้นจะก,กล่าวถึงอุสุตนรกเพียงแค่สี่ขุมซึ่งล้อมรอบเป็นบริวารในทิศบรุรภาของมหานรก ุมที่หนึ่งคือสันชีพนรกเท่านั้นเพราะว่าอุอสุทธพนรกในทิศอื่นๆก็ดีและในที่ล้อมรอบเป็นบริวารดีในมหาร,รกอื่นๆก็ดีมีเช่นมีชื่อเหมือนเหมือนกัน <c oughs> ต่างกันในเพียงว่าจะมีโทษหนักเบาวกว่ากันเท่านั้นหมายถึงว่าสําหรับนรกที่ล้อมรอบสันชีพนรกก็มีโทษเบาลงโทษเบาไปนิดหนึ่ง นาคุมที่สองที่สามที่สี่ก็ทวีคูณไปแต่การลงโทษคล้ายคล่งกันถ้าเหมือนกันแต่หนักเบากว่ากัน <c oughs> เดี๋ยวนี้สำหรับนรกคุมที่หนึ่งเรียกว่าคูถานรกนี่นั่นขออภัยกำลังเป็นหวัดค <c oughs> ันพ้นท่านบอกว่าคันพ้นโทษจากนรกคุมใหญ่แล้วอาเซกรรม ยังไม่สิ้นสัตว์นรกทั้งหลายก็ต้องเคลื่อนออกจากน,นรกคุ้มใหญ่ไปรับทุกข์กระโทษอยู่ในน,นรกบริวารที่ใกล้ชิดมหาน,นรกเป็นอันดับที่หนึ่งต่อไป <c oughs> น,นรกบริวารที่ตั้งอยู่ใกล้ชิดกับมหาน,นรกเป็นอันดับที่หนึง่งมีชื่อว่าคูถานรกก็ครูธานรกนี้ที่เต็มไปด้วยหมนนอนไปนมากซึ่งแต่ละตัว ก็มีปากแหลมคมเหมือนเข็มทั้งตัวก็อ้วนพีใหญ่โตเท่าช่างสารและดูน่าเกลียดน่ากลัวมากไม่เห็นสัตว์นรกตกลงมาทั้งครูฐานนรกนี้เยา้าหนอนนรกเตน,นก็แสดงความอาการยินดีมีความหิวขึ้นมาทันที ดีใจมากเข้ามาได้ก็ล้อมกันกัดสัตว์นรกนั้นต่างพากันแทะกัดกินเนื้ออย่างอริดอร่อยจนกระทั่งเหลือแต่กระดูกเมื่อเหลือแต่กระดูกก็พากันกัดกินกระดูกต่อไปให้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสนอนนรกบางตัวที่ตัวยังเล็กพอเข้าไปถึงไกาอันใหญ่ตัวกว่าของสัตว์นรกแล้วก็พากัน ไตเข้าไปในปากไปกัดกินไส้ใหญ่ไส้น้อยตับไตปอดแล้วก็ลอดออกมาทางเบื้องทวารเบื้องล่างบ้างข้างบนบ้างกัดกินอวัยวะภายในเสร็จแล้วก็ออกมาจากปากแลดูหน่าสิสเอียนบรรดาสัตว์ทั้งหลายนรกทั้งหลายเหล่านั้นต้องสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสจึงกว่าจะสิ้นกรรมสิ่งกรรมนี้ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ถ้าม่ไดบอก นี่จำไว้ก็แล้วกัน <c oughs> สำหรับท่านที่ได้มโนมยิธิจงอย่าลืมจำชื่อให้ดีดูลักษณะให้ดีอย่าลืมว่า,าตามพระบาลีท่านพูดไว้เป็นตัวอย่างเท่านั้นในการที่ถูกกัดถูกกินถูกทึ้งแบบนี้มันจะเจ็บปวดอย่างไหนก็ลองคิดเอายุงกัดเรานิดเดียวเราบอกว่าเจ็บมดกัดนิดเดียวบอกว่าเจ็บนี่แกกินเนื้อเถือเนื้อเถือหนังเถือไส้ตับไตไส้ปอด แล้วก็จงอย่าลืมว่าเหลือแต่กระดูกน่าจะไม่ตายเนื้อหมดไปนอนเลิกแท้เมื่อไรเนื้อเกิดมาใหม่นอนก็แทะใหม่ต้องรับผลกรรมอย่างนี้ไปจนงกว่าจะสิ้นโทษผมว่าอย่าลงเลยดีกว่าครับนรกสําหรับนรกขุมที่สองชื่อว่ากุกกุลละนรกท่านกล่าวว่าเมื่อพ้นโทษจากครูถานนรกแล้ว หาเศกกรรมยังไม่สิน้นจะสิ้นอะไรต้องผ่านนรกนี่แล้วต้องไปยมโลกียานรกออกจากนั้นต้องเป็นเปรตออกจากนั้นต้องไปอสุรกายออกจากนั้นยังเป็นสติเลชานน้อยนักที่จะตกเฉพ,พาะนรกเพียงเท่านั้นแล้วก็พ้นไปต้องเป็นคนที่คนที่มีกรรมน้อยเบาเขามากถ้าบอกว่าเศกกรรมยังไม่สิ้นไปสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นก็ต้อง เคลื่อนออกจากไปรับออกไปรับโทษอีกในอุสุธรกอันดับที่สองที่เรียกกันว่ากุกุล,ลนรกก็ในกุกุล,ลนรกนี้เต็มไปด้วยเท่ารึงไอ้เท่ารึงก็คือเถาวันมันร้อนแดงเป็นเหล็กร้อนฉานเป็นเหล็กสำหรับเผาสัตว์นรกทั้งหลายได้รับทุกขเวทนาแห่งกล้าแข็ง สัว์นรกทั้งปวงมาถูกเท่าริงอันร้อนแรงเผาศาีษะให้ย่อยยับละเอียดไปเป็นจุนย่อมได้รับทุกข์ทรมานอย่างสาหัสให้เท่าริงนี้ออกออกก็จะพลาดไปเท่าคือฐานไม่ว่าฐานละเอียดมันมีความร้อนแรงจัดตกพุบลงไปมันก็เผาจนไหมร้อนจะร้องจะโอดจะโอยไม่มีความสําคัญ เขาทั้งหลายอย่างนั้นเหล่านั้นไม่มีใครเมตตาราณีเมื่อร่างกายถูกบดขยี้ถูกเผาจนละเอียดแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ถูกเผาอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะสิ้นโทษนี่กรื้องกรรมนิดหนึ่งเราก็ต้องไปตกนรกขุมใหญ่แล้วกลับมาเล่นนรกขุมเล็กอีกเราต้องคิดกันนะต้องคิดกันระมัดระวังหน่อยสาอาศิะะตะปตตนรก แต่บอกว่าพอพ้นจากกำแพงแห่งกุกุลนรกแล้วก็มาถึงนรกบริวารแห่งอุสุดนรกอันดับที่สามที่เรียกว่าอาศิปะตะนารกอาศิปะตะนารกนี้มีไม้มะม่วงใหญ่ซึ่งมีใบดกครึมอยู่หละมากมีมากนะผมจะว่าตามบารีภาษาเชื่ขัดแค่ตอหดัดแปลงนิดหน่อย และดูประหนึ่งท่านบอกว่าเหมือนกับสวนอุทยานมีความสวยสดงดงามน่ารักแล้วก็มีใบคึม้มมีใบหนากว้างใหญ่ไพศาลเป็นเป็นบริเวณกว้างสัตว์ตั้งหลายนรกถลังเหล่านั้นมีความที่มีกรรมยังไม่สิ้นม่าหลุดพ้นจากกุกุลนรกแล้วก็มาถึงอสิปตะนรกและเห็นสวนมีต้นไม้ เรื่องตนไม่เคยเห็นมาในการก่อนต่นก็ดีใจพากันกล่าวว่ากล่าวกันและกันด้นะวยภาษานรกว่าเราทั้งหลายเป็นผู้คนมีบาปเอ๋ยมาเถิดเราพากันไปอาศัยในสวนมะม่วงนะั้นเถิดคงจะมีความสกายสกจเพราะว่าเราได้รับทุกข์ทรมานมามาก ต่างคนต่างก็ดีใจว่าดังนั้นแล้วเขาก็ชวนกันเพื่อจะไปนั่งไปนอนเล่นใต้ต้นมะม่วงนั้นแต่พอเข้าไปยังไม่ทันที่จะได้นั่งเล่นนอนตามที่ตั้งใจต้นมะม่วงก็กลายเป็นต้นมะม่วงนรกแสดงความเป็นมะม่วงนรกให้ปรากฏชัดนั่นก็คือมีลมพัดมาอย่างแรง ใบมะม่วงที่ดกครึมก็กลายเป็นหอกดำบะบังดาบบางหลุดร่วงลงมาถูกร่างกายของสัตว์ขายกะเด็กกระเด็นขายกระเด็นไปถูกตรงไหนขาดตรงนั้น,น,นเลือดแดงฉานฟังไปแล้วก็หลับตานึกไปด้วยไหวกรรมเนี่ยแม้เราถูน้ำนิดเดียวมันก็แย่แล้ว เจ้าใบมะม่วงมันเป็นดาบคมกริบหอกคมกริบทิ่มแทงไม่เลือกที่ทําให้เป็นแผลเบลอว่าั้งกายก็มีแขนงขาดขาขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ตัวขาดก็มีแล้วว่าไอ้ขาดขาดอย่างนี้จะนึกว่ามันขาดไปเลยมันไม่ขาดขาดแล้วก็ติดติดก็โดนใหม่โดนใหม่แล้วก็ขาดเมื่อบรรดาสัตว์ในโลกทั้งหลายเหล่านั้นต่างกันก็เห็นท่าไม่เป็นเรื่องแล้วไอ้ต้นมะม่วงจังไร เราจะใส่มีความสุขกลายเป็นหอกเป็นดาบหล่นลงมาทนไม่ไหวคิดว่าจะเป็นลูกมะม่วงจะกินห้าอร่อยเติว่าเอินเป็นหอกเป็นดาบก็พากันเพ่นหนีออกจากบริเวณนั้นอยู่ไม่ได้แล้วทั้งกล่าวว่าในขณนะเดียวกันก็เกิดความอศัศจรรย์เพราะปรากฏว่ามีกำแพงเหล็ก มีเปลวไฟลุกโชนพุ่งปราดแดงโล่ไฟแสงไฟก็พุ่งกับมาหาสัตว์สัตว์นรกและข้างล่างกับไฟข้างล่างพุ่งมาจากแผ่นดินโผล่ข,ขึ้นมาบางหน้าสัตว์นรกไว้ไฟข้างบนขก็มามาเรียกว่ามากันหมดเป็นไฟทั้งหมดอีกครั้งนี้ไม่ใช่ต้นมะม่วงแล้ว ต้นมะมว่ uh, เป็นหอกเป็นดาบพื้นแผ่นดินมีกำแพงกั้นไฟพุ่งเข้ามาไฟข้างล่างพุ่งข้ามาไฟข้างบนพุ่งข้ามาแกก็วิ่งอยู่ในบริเวณของไฟก็ลองคิดดูร่างกายเป็นแผลเบื่ว่ามาโดนไฟเผาจะมีสภาพเป็นยังไงเลือ,กกอดก็แดงฉานวิ่งวนเวียนไปมาท่านก็กล่าวว่าแล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีสุนัขในรก,กร่างกายใหญ่โตเท่าช้างสารัร วิ่งมาขบกันกัดกินเลือกกินเนื้อสันรกจนเหลือแต่กระดูกนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีแรงมีกามาจิกกินที่มีปากเป็นเหล็กพายกันมาโฉบเขียวแย่งกันกินจิกกันกินแบบสบ,สบายๆลองหลับตาในึสภาพแบบทั้งนึกสภาพของแบบนี้ว่ามันจะมีทุกขเวทนาขนาดไหนบ้างศึกษากันไว้ ไม่ใช่มาเล่าสู่กันฟังที่ท่านหลายคิดว่านรกไม่มีก็ฝึกอภพิญญาให้ปรากฏหรือว่าทำรรทิปิโยคุยานให้ปรากฏธรรมโนวิธีให้ปรากฏหรือว่าพิญญาใหญ่ให้ปรากฏอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็สอบสวนคําสั่งคําสอนคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบรมสุคตว่านรกตามที่กล่าวนี้มันมีจริงไหม วามจริงพูดมันนี่ตามพระบาลีท่านยอดท่าดวการจริงๆจ,จะเสียวสยองหนักจะสยองมากตอนนี้ก็ว่ากันไปตามกฎของกรรมอายุเท่าไหร่ท่านไม่ได้บอกต่อไปเมื่อกรรมนี้มันพ้นเสตยที่ะต้องตกนรกกลุ่มนี้แล้วก็ต้องไปกลุ่มที่สี่เรียกว่าเวตรณีนรกพอพ้นจากกำแพงอาศิปะตะนรกแล้วมันก็หมดกรรม หมดหน้าที่ที่ต้องลงโทษจุดนี้ก็เข้าสู่บริเวณอุสุธนรกอันดับที่สี่ซึ่งมีชื่อว่าเวตรณีนรกก็ในเวตรณีนรกนี้เป็นสถานที่เต็มไปได้วยน้ำเค็มน้ำแสบแล้วก็ตั้งอยู่ทั่วกับมีเครือน้ำเหล็กล้อมมีเอเครอวัน เครือไหวเครอไหว้น้ำเครือไหว้ําำนี่มันก็เป็นเหล็กรอมรอบเป็นขอบขันในถ้ำกลางรากฏว่าเป็นดอกประถมกับดอกบัวเยอะแยะสวยข้างๆบริวารบริเวณบริเวณแม่น้ําก็มีเท้าวันมีต้นหวายกลางกระแสน้ําก็มีดอกบัวสวยงามน้ําก็ใสสะอาด บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเห็นเข้าก็เข้าใจว่าเป็นแม่น้ําที่มีความเย็นน่าอาบน่ากินต่างก็ปลื้มใจยินดีหวังอยากจะเดินดื่มน้ํากินให้สบายมาวิ่งมาโดยเร็วเพราะกายอดอยากเม,เ,เมื่อเห็นน้ําก็ดีใจเพราะว่าไม่ได้กินน้ํามานานขั้นพอมาถึงเข้าพอมาถึงก็แล้วก็รีบพากันระโจนลงแม่น้ํา เพราะไฟมันเผาร้อนเต็มทีนี่เห็นน้ําแทนที่จะอยากแต่กินอย่างเดียวก็อยากอาบด้วยพราะดลดลงไปไอ้เครือไหวมาที่คมกริบมันเป็นเหล็กเห็นแล้วมันเป็นไหวธรรมดาก็มีหนามเมือนก็ห่อก,กระดับก็บาดร่างกายทําให้เป็นแผลเวอะวะแล้วก็จมอยู่ในน้ําเค็มลองคิดดู เป็นแผลด้วยถูกน้ําเค็มมันก็แถมเจ็บก็ยังได้ยังไม่พอแถมแสบอีกด้วยเขาต้องหลอย,ย่างได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหาัสแล้วก็ทำไมายังไงต่อไปออหลังจากนั้นก็มีเปลวไฟพุ่งขึ้นจากไหวเจ็บด้วยแสบด้วยมีไฟเผาด้วยน่าหนาหนาน่าเส,สือีหยอง และก็ที่อยู่ในแม่น้ํานั่นเองไฟน,นรกไหมร่างกายของเขาเขาก็ดำน้าหนีที่ําให้ดำและไหมเกรียมเหมือนกับต้นไม้ที่ถูกไฟเผาด้านตั้งอยู่ในป่าเขาบอกว่าบางคนมีร่างห้อยตองแต่งตองแต่งเป็นนิยาคล้ายกับเครื่องประดับบนน้ำไวยร้องนิ่งกระวนกระวายในไม่ช้ากระตกลงไปในดอกบัว หล่นจากน้ำลงไปในดอกบัวไอ้เจ้าดอกบัวก็เป็นดอกบัวเหล็กมีกลีบเป็นคมกลิบบาดบรรดาสัตว์ั้งหลายเหล่านั้นไอ้เจ้าดอกบัวนี้ก็ไม่ใช่คมอย่างเดียวนอกจากคมแล้วมันก็ยังแถมมีไฟซะด้วยเผาร่างกายของเขาไหม้แล้วก,ก็ร่างกายขาขาดเป็นจุนนี่จุนไปมันก็ดินน้นทรทารย วัตถจะเหมือนก็เขาท่านบอกว่าเหมือนกับปลาที่ถูกทุบหัวดิ้นไปดิ้นมามันเจ็บก่อเจ็บไฟก็ไม่ไอร้อนก่อร้อนดิ้นไปดิ้นมาพระตกจากดอกโบวลงไปในน้าเมื่อถึงนในในจีตอนลงในน้ํานี่เขาก็ดีใจว่าพ้นกรรมสันทีตอนนี้เองท่านบอกว่าน้ํามันก็แสบมันก็เย็นจัดแล้วก็แสบแล้วก็เค็ม ท่านกล่าวตามมบีบาลีว่ามากูจะดำลงไปเน้นในน้ำนี่เถิดหนีแล้วให้รอยจะพบน้ำเย็นให้สบายใจเมื่อเขาท่างหลายยังพากันลงไปในน้ำามาในคมเมื่อลงน้ำแล้วก็ดำลงไปพราะจุ่มน้ำก็พบกับคมมีดคมหอกคมดาบในน้ำเขาอีกไอ้น้ำก็เย็นเย็นแล้วก็แสบแสบเพื่อถูกคมหอกคมดาบทำอะตร เป็นกล่าวว่าได้รับทูกขเทอเวนเทเวเวทนาอย,ย่างสาหัสทาให้ร่างกายเบิกวะแหว่งหนักเข้าไปอีกเออมันเป็นแผลอยู่แล้วก็โดนหนักเข้ามาอีกต้องร้องสะดุ้งเสียวไหวกลัวด้วยความเจ็บสาหัสเท่านี้ก็ยังไม่พอยังถูกนายน,นิรยบาลซึ่งมือถือหอกแหลนเหลาเงื้อเงื้อแล้วก็จ้องจ้วงแทงเอาแทางเอา เหมือนกับนมนุษย์ในโลกเราแทงปลาเออโคแทงปลานี่ระวังให้ดีนะแทงปลาที่อยู่ในน้ำได้ฉมวกเหมือนกันมาแบบเดียวกันนายนิดียบายนก็เก็บเอาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเอาขอเกี่ยวลากขึ้นมาบังคับให้นอนหงายบนแผ่นเหล็กที่เผาจนแดงโชนแล้วก็เหลาเหล็กงัดปากให้อ้าขึ้น เอาก้อนเหล็กที่เผายันแดงโชงนที่กําลังสุกแดงยัดใส่เข้าไปในปากพอถึงปากปากก็ไม่ตกไปถึงคอคอก็อไม่ตกไปถึงท้องท้องก็ไม่เฮ้ยสึกถึงไส้ใหญ่ไส้น้อยก็ไม่หมดข้างในก็ไม่ไอสัตว์นรกมันก็ไม่ยอมตายร้องควควญควรางอยู่อย่างน่างสงสารต่อจากนั้นนายนี่เด, ب, น,เดนิเดบานเห็นสัตว์นรก กินก้อนเหล็กแดงร้องควงคลางหนักสวยทุกเวทนาอย่างนั้นคล้ายกับจะมีจิตใจกรุณาจึงร้องถามว่าท่านอยากกินอะไรอยากกินน้ำเลยเพราะนั้นก็บอกเข้าไปเจ้าอยากกินน้ำแล้วเกินมันร้อนอยากจะกินน้ำเพราะก้อนเหล็กแดงมันร้อนจัดกินน้ำจะได้เย็นเย็นหายร้อน นายเอ็นายนี่เรียบายก็จึงพากันเอาน้ําทองแดงที่เคี่ยวเดือดดีแล้วเดือดพล่านมากรอกลงมปในปากขุมรดาสัตว์ทั้งหลายแล้วนั้นคืออยากน้ําแต่พอน้ําถึงปากปากก็พังทาลายพอถึงคอคอก็พังถึงท้องท้องก็พังทพหนาตกก็ถึงลาไส้ลาไส้ใหญ่ไส้น้อยก็าขาดกระจุยเรียราดไปแต่ไม่ตายเก่งอยู่ยงคงกระพัน นี่เป็นอันว่ามาตกนรกขุมใหญ่แล้วก็ต้องผ่านนรกบริวารทั้งสี่ขุมอย่าลืมว่าโทษแต่ละขุมทั้งสี่ขุมโทษแบบนี้นรกลึกลงไปทารการทุกทรมานมันก็มากไปกว่านี้เป็นอันว่าท่านกล่าวไว้ตอนท้ายบาลีเหลือเวลานาทีครึ่งถ้าบอกว่าท่านผู้มีปัญญาท่านหลายอุสุทนรกทั้งสี่นี้ตั้งอยู่เรียงรายเป็นลาดับขึ้นไป ในทิศบุรพาเบื้องหน้าสันชีพนรกนี่ด้านพูททิศเดียวนะแม้ในอีกสามทิศก็เช่นเดียวกันเป็นอนุวาานรกที่ตกนรกคุ้มใหญ่แล้วก็ต้องออกมาผ่านนรกบริวารสี่คุ้มถ้ากรรมหนักยังไม่สิ้นไปก็ออกจากคุ้มที่หนึ่งของนรกคุ้มใหญ่ผ่านนรกบริวารสี่คุ้มแล้วก็ไปตกนรกคุ้มที่สองออกจากนรกคุ้มที่สองตกบริวาร สี่ขุมแล้วก็ไปเข้านรกที่สามว่ากันตามลาดับตามน่ายกวดข้องกรรมอรบรรดาท่านประโยคาวยจรทั้งหลายอย่าลืมว่าที่บาบบาลีท่านว่าไว้เป็นเพียงตัวอย่างแต่การรับผลกรรมจริงๆถ้าจะดูกันจริงๆแล้วก็ไปให้เห็นด้วยอำนาจมโนยุธิที่เรากำลังฝึกกันแล้วหลายท่านที่กำลังได้อยู่แล้วจะทราบว่า คำสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่กล่าวมาไม่มีอะไรผิดและก็ยังน้อยไปกว่าความจริงเ็าพูดความจริงให้หมดให้พูดไม่ไหวเพียงแค่ในะรกคุ้มเดียวเรานั่งคุยไปจนตายมันยังไม่จบมองดูเวลามันก็หมดไปแล้วในวันนี้ก็ต้องขอลาก,ก่อนอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล,ผล,ผลจงมีแด่สาวกขององค์สมเด็จพระชินนะ่พระทศุลโดยทั่วถึงการสวัสดิ์